จิ๋วบิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วครับบิ๊กจิ๋ว ถ่ายเอ้ยเปิดยัง
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ครับนี่ครับบิ๊กจิ๋วแต้ม2ครับผม ย่างไปนี่ล่ะ บิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋วครับ ตอนนี้บิ๊กจิ๋วแต้ม2ครับ เช้าวันศุกร์ครับ ศุกร์ วันที่เท่าไหร่นะวันนี้ วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่21ครับวันศุกร์21 63ครับ เดือน8ครับ นี่ครับบิ๊กจิ๋วครับนี่ครับลงมาแล้วครับแต้มที่2ครับ ตอนนี้ นี่ครับเจ้าของเขาครับนี่เจ้าของบิ๊กจิ๋วครับ นี่ครับทีมงานครับมาด้วยกันครับ นี่นกตัวนี้มาดุครับมาดุ ดุมากครับ ขอฝากไว้ติดตามดูด้วยครับ จากกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับ นี่ครับเฉลยครับแต้มที่2ครับ ดูครับเดี๋ยวไปดูตัวนะครับตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวไปดูที่รถครับ ตัวนี้บิ๊กจิ๋ว จัดแต้ม2ครับ แต่ชอปเปอร์นี่ปีกแตกครับไม่รู้ขันหรือเปล่า <laughs> เอามาฝึกครับชอปเปอร์ คำหวานก็เงียบครับคำหวาน น่าจะตกใจพะเนียดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับดูครับบิ๊กจิ๋วนี่ครับเฉลยบิ๊กจิ๋ว แต้มที่2ครับ ด้วยจัน